สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้ก็มารายงานความคืบหน้าเนาะค่ะเนาะ แต่ละเดือนบ่ค่อยได้ลงค่ะ เดือนนี้เพิ่งจะมีเวลาลงค่ะพี่น้อง รายงานความคืบหน้าจักหน่อยค่ะ เป็นไดน้อสังเกต คันนี้ไปไสคันนี้
สามหมอ
สามหมออุดรธานี ใกล้ๆจากบ้าน ยี่สิบกว่ากิโล จ้ะคันนี้ก็อุดรคือกันพี่น้อง คันนี้อุดรธานี หนองวัวซอ อำเภอหนองวัวซอ จังหวัดอุดรธานี คันนี้ก็ห่างจากบ้านเฮาอยู่ประมาณ ห้าสิบกิโลค่ะพี่น้อง คันนี้ก็ได้ ค่ะ คันนี้ก็ ยังตลาดกาฬสินธุ์ค่ะพี่น้องบ่ทันได้ถึงคิวเพิ่น ค่ะ ค่ะคันนี้ก็ อุดรคือกันค่ะพี่น้อง ท่าบ่อ บ่แม่นบ่แม่นอุดรค่ะพี่น้องท่าบ่อหนองคายจ้ะพี่น้อง ท่าบ่อหนองคายค่ะ คันนี้ คันนี้ก็อุดร จ้ะ คันนี้เป็นจั่งใดบุหมุนอุ้ยปุ้ยก็เจ้าเอามาแก้ เป็นเพิ่นเป็นแบบเพิ่นเฮ็ดเองค่ะพี่น้อง เพิ่นเฮ็ดเองเฮ็ดเองแล้วไปบ่สำเร็จก็เลย มาให้เรา แต่งแต่งเติมให้ แต่งเติมการทำงานให้ กำลัง ปิด สายพาน ค่ะ โครงสร้างเพิ่นก็ดีอยู่แต่ว่าเพิ่นเพิ่นไปบ่สำเร็จ เฮ็ดแล้วเฮ็ดแล้วสี่ปี <laughs> บ่สำเร็จ อยู่กับเราห้าเดือนก็เลยมาต่อให้เลา เฮ็ดไปเทื่อละนิดเทื่อละหน่อย อั่นซุมมื้อนี้ก็ ติดไดสตาร์ตค่ะพี่น้องติดไดสตาร์ตค่ะ ติดไดสตาร์ต อันนี้เครื่องใหม่ เครื่องใหม่สิบห้าจุดห้าแรงของยี่ห้อแมกนัม แบบนี้เพิ่นให้เราจัดการให้หมดเนาะค่ะเราจะเฮ็ดอยู่ในราคา หนึ่งแสนสามหมื่นค่ะพี่น้องหนึ่งแสนสามหมื่นจัดการให้หมดเลย
ก็ได้ ถ้ากันดัดดัดตามโค้งเห็นปะ เออหน้าดัดเลย
ข้างหลังมันเต็มไปบ้างเหรอ
มันจะดัดลงว่ะ แต่ว่าดัดล แก๊สร่นเด้ มันติดติด มันติดติดอันบ่วะล่องว่างมันบ่ ล่องดัดดูมันติดติดลูกกิ้งกันบ่
คันนี้ก็ส่ง ประมาณวันที่ยี่สิบจ้าสองคันนี้ก็ได้ ประมาณวันที่ยี่สิบกำลังเก็บรายละเอียดอยู่ค่ะพี่น้อง ค่ะท่านนั้นก็จอดรอคิวอยู่ค่ะบ่ทันได้เอาเข้ามาเลยค่ะพี่น้องจอดรอคิวอยู่ค่ะ นี่ก็เป็นใบดันเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะ ก็สิอยู่ประมาณนี้แหละค่ะพี่น้องตอนนี้คิวในร้านเฮาก็อยู่ประมาณสิบแปดคันค่ะ สิบแปดคันค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนเนาะค่ะเนาะพี่น้องค่ะมาอัปเดตให้ได้ชมกันค่ะ